ถ้าเกิดว่านายพิธวยไม่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับและการชุมนุมครั้งนี้จะไม่มีแกนนำจะสั่งการทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับบอกลูกบอกหลานของท่านนะครับอย่าออกไปร่วมการชุมนุมนะครับเพราะข่าวแจ้งมาอาจจะมีมือที่สามมือที่สี่ก่อความวุ่นวายนะครับ
ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมจับตามองอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับสำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยซึ่งก็จะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่สิบสามกรกฎาคมนี้ครับทำเอาหลายคนต่างพากันลุ้นหนักมากเนื่องจากหลายฝ่ายมองตรงกันว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่น่าจะมีเสียงสนับสนุนเพียงพอที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีครับเพราะมีแนวโน้มว่าสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่จะไม่ยกมือให้กับนายพิธาและแน่นอนว่ากลุ่มที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลที่เรียกกันว่าด้อมส้มจะออกมาเคลื่อนไหวเคลื่อนขบวนไปชุมนุมกดดันด้านหน้ารัฐสภานั้นล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านพี่แกะครับหนุ่มรักชาติก็ได้ออกมาอัดคลิปด้วยความเป็นห่วงครับฝากครับฝากถึงผู้ปกครองของด้อมส้มเตือนลูกหลานที่จะไปร่วมชุมนุมในวันพรุ่งนี้ให้ระวังมือที่สามที่สี่ครับจะมาก่อความวุ่นวายรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามจากคลิปนี้กันครับ
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกท่านนะครับข่าวล่ามาเร็วครับข่าวล่ามาเร็วข่าวล่ามาเร็วนะครับรูปแบบการชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นการชุมนุมในรูปแบบดาวกระจายนะครับและจะเป็นการชุมนุมแบบต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่านายพิธวยไม่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับและการชุมนุมครั้งนี้จะไม่มีแกนนำจะสั่งการทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับและจะดึงนิสิตนักศึกษาทั้งหลายที่เป็นผู้สนับสนุนของพวกเขามาร่วมการชุมนุมนะครับและเขาจะเรียกร้องให้กลุ่มแรงงานทั้งหลายที่สนับสนุนพวกเขาหยุดงานมาเพื่อแสดงกำลังและร่วมการชุมนุมในครั้งนี้นะครับขอให้ท่านทั้งหลายนะครับบอกลูกบอกหลานของท่านนะครับอย่าออกไปร่วมการชุมนุมนะครับเพราะข่าวแจ้งมาอาจจะมีมือที่สามมือที่สี่ก่อความวุ่นวายนะครับให้เกิด ความเสียหาย แก่ทรัพย์สินและชีวิตได้นะครับเพื่อเป็นการปลุกระดมนะครับเรามาคอยชมคอยฟังกันนะครับและคอยดูกันนะครับว่าการชุมนุมครั้งนี้จะเป็นแบบที่ ข่าววงในแจ้งมาหรือไม่นะครับรักพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับข่าวล่ามาเร็วข่าวล่ามาเร็วข่าวล่ามาเร็วครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกท่านนะครับข่าวล่ามาเร็วครับข่าวล่ามาเร็วข่าวล่ามาเร็วนะครับรูปแบบการชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นการชุมนุมในรูปแบบดาวกระจายนะครับและจะเป็นการชุมนุมแบบต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่านายพิธวยไม่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับและการชุมนุมครั้งนี้จะไม่มีแกนนำจะสั่งการทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับและจะดึงนิสิตนักศึกษาทั้งหลายที่เป็นผู้สนับสนุนของพวกเขามาร่วมการชุมนุมนะครับและเขาจะเรียกร้องให้กลุ่มแรงงานทั้งหลายที่สนับสนุนพวกเขาหยุดงานมาเพื่อแสดงกำลังและร่วมการชุมนุมในครั้งนี้นะครับขอให้ท่านทั้งหลายนะครับบอกลูกบอกหลานของท่านนะครับอย่าออกไปร่วมการชุมนุมนะครับเพราะข่าวแจ้งมาอาจจะมีมือที่สามมือที่สี่ก่อความวุ่นวายนะครับให้เกิด ความเสียหาย แก่ทรัพย์สินและชีวิตได้นะครับเพื่อเป็นการปลุกระดมนะครับเรามาคอยชมคอยฟังกันนะครับและคอยดูกันนะครับว่าการชุมนุมครั้งนี้จะเป็นแบบที่ ข่าววงในแจ้งมาหรือไม่นะครับรักพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับข่าวล่ามาเร็วข่าวล่ามาเร็วข่าวล่ามาเร็วครับพ่อแม่พี่น้องครับ